สำบายดี สวัสดีครับผม ตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 28 สิงหาคม ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 28 สิงหาคมครับ เลขรางวัล 6 ตัวเลขที่ออก 988239 988239 เลข 4 ตัวออก 8239 8239 เลข 3 ตัวเทิงออก 239 239 เลข 2 ตัวล่างออก 82 82 คุณท่านโชคดีมีชัยเด้อครับเด้อ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 28 สิงหาคมครับ เลขรางวัล 6 ตัวเลขที่ออก 988239 988239 เลข 4 ตัวออก 8239 8239 เลข 3 ตัวเทิงออก 239 239 เลข 2 ตัวล่างออก 82 82 คุณท่านโชคดีมีชัยเด้อครับเด้อ